คุณจุลพันธ์บอกนะครับว่าเป็นการแทรกแซงกิจการการเมืองในประเทศไทยอย่างชัดเจน ไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งที่รัฐมนตรีกัมพูชาจะพูดอย่างนี้ และคุณจุลพันธ์ยังบอก ผมมองว่ามีความไม่ปกติ ของทั้งจังหวะและเวลา ทำไมออกมาพูดเรื่องนี้ในจังหวะนี้ที่กำลังจะลงคะแนนเลือกตั้ง ค่อนข้างเป็นห่วง เพราะสิ่งที่พูดออกมาไม่เป็นผลดีกับพรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาชนนะ ใครๆก็อ่านออก สิ่งที่พูดมา คุณจุลพันธ์บอกประเทศเพื่อนบ้านเราทำเราเจ็บปวดมาแล้วหลายอย่าง ให้ ดูข้อมูลจากรัฐมนตรีกัมพูชาคนนี้ต้องชั่งน้ำหนักให้ดี อ่านให้ถึงเจตจำนงของเขา ว่าทำไมเขาถึงพูดออกมาในช่วงนี้ อ่านให้ลึก และประชาชนใช้วิจารณญาณ ที่ไม่ปกติก็คือปกติไม่เคยพูดถึงการเมืองไทย แต่คราวนี้ใช้ช่องทางสื่อสารที่เป็นสาธารณะคือโพสต์เฟซบุ๊กของรัฐมนตรีคนนี้ และพูดถึงประเด็นที่จะเข้าสู่การเลือกตั้ง ทั้งที่เขมรก็รู้อยู่แล้วว่าความรู้สึกของประชาชนคนไทยในขณะนี้กับรัฐบาลของประเทศเพื่อนบ้านคือรัฐบาลเขมรเนี่ย ไม่ได้อยู่ระดับที่ดีเพราะฉะนั้น
การพูดอะไรออกมาก็ต้องดูและอ่านเจตจำนงให้ออก
แรกเป็นการแทรกแซงอย่างชัดเจนนะครับไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยต้องเรียนว่ามันมีความไม่ปกติของจังหวะและเวลา นะครับเราก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะครับเพราะว่า สิ่งที่พูดออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีกับ เพื่อไทยหรือพรรคประชาชน นะครับ ใครก็อ่านออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูต้องเรียนด้วยความเคารพว่า ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ ทำเราเจ็บปวดมาหลายอย่างนะครับก็มันไม่ปกติเพราะว่าไม่เคยพูดถึงการเมืองไทยแต่ว่าใช้ช่องทางสื่อสารที่มันเป็นสาธารณะแล้วก็มาพูดถึงประเด็นที่กำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งนะครับทั้งที่รู้ว่าความรู้สึกของประชาชนคนไทยณขณะนี้นะครับกับทางรัฐบาลของประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้อยู่ในระดับที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดอะไรออกมาเนี่ยก็ต้องดูเจตจำนงแล้วกันนะครับไปอ่านเจตจำนงให้ออกแล้วกันครับ
นี่ฮะ